Over the edge,
เนี่ยนะครับ
feel like I'm floating through the air.
Triple kill.
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
เอามาจากไหนมาแจก
เด็ก เด็กอะไรเหรอครับ เด็กเด็ก
อื
เด็กเด็ก
ม
เฮ้ย เพื่อนอย่าขโมยนะ อุ้ยให้20เพชร
บ้าเปล่า20เพชรอ่ะ
ยิงเหนื่อยเลย
โอ้ย
เราเรื่องเบอร์สามตลอด
เวกเทอร่าอีกแล้วเหรอ โอ้โห
แค่2 ครั้งเองนะที่เราเจอนิโคล่า
โคตรเกลียด
แต่ก็ไม่เกลียดเพราะว่าก็ชอบยิงคน
มา
ก็เคย
ทำไมถึงบ่อยจัง
ตรงไหนดีครับพ่อ
เฮ้ยเหลือ 22แล้ว เพื่อนไปวงฟ้าเลย
เออไปเลยไม่ต้อง
อยากชุบนะ
เอาไหน
เก็บแลบไหม
ก็ได้ครับ
รอก่อน ดูก่อนดูคนก่อน เก็บแลบได้
เอาเลยไหมครับ
คนเหลือ 7
เอาเลยไหมครับ โดนเลย
ว่าเราเอ้ยมีคนไปนี่ฮะ มันไปคนเดียว นะไอ้ม้ามังกรนะ
ใช่
เอ้ยอย่าเพิ่งดึงดิ
มันคือมังกาครับ
เฮ้ยมันหนีแล้วนี่ ไม่ไปเอามันก็ไปว่ะ
มันไปแต่ว่ามันลงตรงไอ้ที่จอดรถด้านนอกเนี่ยครับ
แล้วต้องรีบตายก็รีบตาย
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ยลงกลางป่องไปเลยไม่เห็นหรอ
จะลงรถ ปกติโปลงมาถึงแล้วโปชอบลงตรงเนี้ย
เฮ้ยปืน
ล่างมีปืนเหลือง โดนโก้ขโมยแล้ว
เอามาร์ค เอามาร์คใจ
เรียบร้อยฮะโดน ใครขโมย
โอ้ย โอ้แม่งเฮ้ยโฟเอ็มโฟไป เอาป่ะ ฮะ
เรียบร้อย
เอาเอ็มโฟอะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนเดี้ยงไปแล้ว
เอาเพื่อนลงฟ้าไม่ใช่เหรอ
ได้ เรียบร้อยครับ แป๊บหาเหรียญอยู่
M60
อะโปก็มี
M60 เหลือง
โปได้แล้ว M60 อ่ะ
ยัง
ไม่อักก็อยากเล่นนะเล่น M60 ดีกว่า
เฮ้ยมีคนที่จุดชุบอะ
ชุบไหนอ่ะ
ชุบตรงข้างเราน่ะ ขึ้นไปยิงข้างบนได้ป่ะ
ไม่ได้นะ แต่ว่าปีกนี้พวกยังไม่ได้มาฟาร์มเลยอะปีกตรงเนี้ย อะเจอคนเหรอ
เอาที่ชุบไง ไปอ้อมไปยิงเข้าไป
เอามาแล้วเอามาแล้ว
เดี๋ยวยิงให้ เดี๋ยวลอกให้ แล้วอ้อมซ้ายไปเลย
เอา
โดนอะไร
โดนคนยิง โอ้ ไอ้บอ
โอ้โห เจาะให้ แตก
โอ้โหอะไรวะยังไม่ทันนำแมวอะไรเลย คิดเลย
2,000 years later.
มีซอง กับซองยาวเลเวล1ข้างในพาสเลีย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวใครยิงอะไรกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามีคนวะ หนีดิแล้วเลโซนมาด้วยคนบาป2023 <laughs> คนบาป2023ใช่ จะเหมือนปีที่แล้วยังไม่ได้โดนเลสโซนระเบิดตาย3คนอ่ะ <laughs> โคตรบันเทิงเลย มีไอ้บอลด้วย
นี่วะ นี่ม้าวิ่งเก่งนะ
ก็มันอยู่ตรงปีกขวานี่เนี้ย
โอ้ดีนะน่ะ กำลังจะวิ่งไปเลย เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง
กำลังโปรเลยเหรอ โอ้ยเกมกระตุก โอ้โห M60
ฮะ
โคตรทุเรศเลย
เอ้า ทำไมอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวลงไปซ้อนเพื่อนไหม
มึงมาตู้ชุบเอาดิ
สงสัยจะมาชุบเพื่อน
ข้างบน
ล้ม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 
ล้มแล้วข้างบนอ่ะ
โอ้เกมโคตรกระตุกเลย
เอ้ากดผิด
เอาเรียบร้อยฮะ เมื่อกี้ตัวล่างมีอ่ะ โอ้ยิงลงไปแล้ว อ้าว เหี้ยโดนลัด โดนลัด ตัวไอ้ตรงนั้นไอ้ทิศเอ็น
โอ้โหเทียบ ตึกนะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ปืนโล่ โอ้
ไหนนะ
แตกไปตัวหนึ่งครับ โอ้ย โดนอีกทิศยิง
นะ
โดนอีกทิศยิงทิศเก็บแลบครับ บ้านอิดเก็บแลบอ่ะ
อุ้ย
ไม่ใช้พัดมา
ช้ายังไม่มีเลยเพื่อนโดนอะไรตรงไหนวะ
เฮ้ยอ่านไม่ไป
เฮ้ยมีข้างหลังอีกคนนึงอ่ะ หลังเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ เดี๋ยวสองฝั่ง
ชุบหน่อยชุบหน่อย
โอ้นี่ก็ให้ชุบจริงเลย
เออไปชุบทันป่ะ
เพื่อนไปชุบหน่อย ชุบหน่อย
ข้างหลังมีเด้อ
เฮ้ย มีเสียง AC80 อยู่ที่เนี้ย
โดนข้างหลังดิ ขวาน่ะ ที่เพื่อนตายอะไร
ตกใจ
ที่เพื่อนตายเนี่ยมันมานี่แล้วเนี่ย
เอ้ย
มันจะดีดมันจะดีด ยิงดิ เออไงล่ะมึงเจอฟาร์มาสจะดีดเหรอ อยู่ทางไหนอะ
ปั้นอิดเก็บแลบอะ ตัวบนตายแต่ตัวล่างอย่างเดียวครับไอวอลครับ
ฮะ
แต่ตรงไอวอลอย่างเดียวแล้วครับ
ไอ้วอลไหนเอา
ไอวอลหน้าเนี่ย
ชมพูเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่เห็นมีเลย
เอ้ยมันมาอยู่ในตึกแล้ว ยิงมันไปเลยยิงมันไปเลยยิงมันไปเลย <laughs> โอ้ย
เพื่อนมันลงมายังไง
เพื่อนลงมาแล้ว โอ้
เพื่อนแม่งห้าวแม่งแล้วก็เคลียร์ไม่ได้
อืม
ถามเออ
อะไรกันครับเนี่ย
หรือความมันแม่ง <laughs> ไอวอล